เออจริงๆแล้วอะครับ คือผมมองเนี่ย คำว่าโลกร้อนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเนาะ คือผมไม่ได้มองว่าโลกร้อนอย่างเดียวที่ที่น่ากลัว เอ่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ หรือว่าภัยธรรมชาติที่มันรุนแรงขึ้นอย่างเงี้ยมัน มันก็ส่งผลต่อเรา ถ้าถามว่า ความความรู้สึกว่าไอ้ปัญหาพวกเนี้ยมัน มันส่งผลหรือว่าทำอะไรทำให้เรารู้สึกกลัวก็เพราะว่า เราอยู่บนโลกใบนี้เราไม่สามารถหนีไปไหนได้ แล้ว สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะมันกำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและรวดเร็ว มันจนถึงจุดที่ว่า มันอาจจะ ไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเออมันเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เรื่องที่ที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องแบบ เอ่อหาวิธีที่จะบรรเทามันหรือว่าแก้ปัญหาอะไรเงี้ยครับ ที่ผมค่อนข้างเห็นได้ชัดและเป็นสิ่งที่เราสนใจก็คือเรื่องแบบการหายไปของของสัตว์ชนิดต่างๆ ถ้าเราดูสารคดีเราจะเห็นครับแบบ เอ่อหมีขั้วโลกอย่างเงี้ยมันเริ่มแบบว่ายน้ำไม่ไหวแล้วเพราะแพน้ำแข็งที่มันเคยอาศัยเนี่ย มันลดจำนวนลงไปอย่างรวดเร็วมาก แต่ก่อนมันจะใช้แพน้ำแข็งเนี่ยเดินไปเดินมาระหว่างที่ต่างๆหาหาอาหารล่าแมวน้ำกิน แต่ว่าตอนนี้มันมันทำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่า น้ำน้ำเนี่ยมันอุณหภูมิมันอุ่นขึ้น อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นชัด หรือว่าเอาง่ายๆสุดอย่างอย่างตอนเด็กๆเนี้ยเราเห็นพื้นที่อย่างเงี้ยเราต้องเห็นแมลงปอเนาะเห็นผีเสื้อ เห็นผึ้ง ตอนนี้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วอ่ะเออคือสัตว์ต่างๆเนี่ยมันมันเริ่มหายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าทุกคนน่ะ รู้อะว่าปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมันมีอยู่จริง มันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วมันต้องได้รับการแก้ไข แต่บางคนเลือกที่จะแบบไม่สนใจมัน ซึ่งผมคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่ผิด เพราะว่า เราทุกคนน่ะมีหน้าที่ที่จะช่วยดูแลโลกใบเนี้ยให้มัน ไม่แย่เกินไป ให้มันดีขึ้น แล้วก็ให้คนที่แบบที่เขาต้องอาศัยอยู่ในโลกใบนี้ต่อ ให้เขาได้รับมรดกอะไรที่ดี เขาบอกว่ามีคำพูดที่แบบว่า ทรัพยากรอ่ะมันเป็นสิ่งที่เรายืมคน รุ่นรุ่นหลังเราเอามาใช้ก่อน เพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะใช้ให้มันอย่างคุ้มค่าที่สุด ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ให้มันประหยัดที่สุดอ่ะมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่สิทธิพิเศษของเราที่เอาไปใช้อย่างฟุ่มเฟือยอ่ะอากาศน้ำ ป่าไม้อย่างเงี้ยเราต้องเก็บให้คนรุ่นต่อไปเขาได้ใช้ ให้เขามองเราแล้วรู้สึกแบบชื่นชมอ่ะว่าแบบ เออคนรุ่นพ่อแม่เรา คนรุ่นพี่เราคุณน้าเราอย่างเงี้ยเออ เท่นะอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรเพื่อเพื่อโลกใบนี้อ่ะ